วันนี้อาจารย์จะมาเก็บตัวอย่างนะครับ หลังจากการผ่าซากเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อส่องดูในกระเพาะรูเมนว่ามีจุลินทรีย์แบบไหนบ้าง มีสิ่งมีชีวิตไหม แล้วไปส่องกล้องจุลทรรศน์ที่ห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอานะครับ ในส่วนของที่เป็นกระเพาะรูเมนนะครับ เพราะตรงนี้กระเพาะรูเมนเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปนะครับ นิดเดียวนะครับ เอานิดเดียวพอนะครับ แล้วก็เราเนี่ย ได้ตรงนี้มา จะได้เป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับพอเป็นแบบนี้เสร็จเนี่ยเราก็มาเก็บเนี่ยในที่ภาชนะของเราเก็บนะครับเราก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยจะได้แบบนี้ เราก็ต้องเอาไปละลายสารละลายนะครับ แล้วก็ต้องห้องวิทยาศาสตร์ต่อไปนะครับ เพื่อส่องดูจากกล้องจุลทรรศน์นะครับ ครับวันนี้อาจารย์นะครับจะมาทำแลบต่อนะครับ เกี่ยวกับแลบวิทย์นะครับ เพื่อส่องดูนะครับในเรื่องของโปรโตซัวแบคทีเรีย พวกยีสต์สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดนะครับ ในส่วนของกระเพาะรูเมน หลังจากตั้งต้นที่อาจารย์เอาเก็บตัวอย่างมาแล้วถูกไหมครับในการผ่าซ่านะครับ มันจะได้ลักษณะที่เป็นนะครับตัวอย่างนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอย่างทดลองนะครับ หรือว่าการส่องของเราก็ได้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการนะครับ เปิดฝานะครับ แล้วทำการที่จะ เอาเชื้อนะครับ หรือว่าในส่วนของที่เป็นตัวอย่างนะครับ เอาไปอย่างเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่นะครับ ที่ใส่ภาชนะใส่นะครับ แล้วเราทำการปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วต่อมาคือใช้ที่ดูดน้ำละลายนะครับ มาเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาใส่ในตัวของที่เป็นตัวอย่างของเรานะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราทำการคนนะครับคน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 นะครับพอคนคนเสร็จแล้วเนี่ยเราดูปริมาณน้ำน้อยหรือว่าเยอะเพียงใดนะครับ ต่อการส่องหรือไม่ เพราะในการส่องนี้นิดเดียวนะครับดังนั้นเราเอามาต่อมาคือเราเอาแผ่นนะครับ กระจกนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเอาดูดนะครับ เอามาดูดอีกครั้งหนึ่งดูดนะครับ ตัวอย่างนะครับ แล้วเราหยดบนแผ่นกระจกนะครับ เล็กน้อยนะครับ โอเคนะครับ1-2 หยด หลังจากนั้นเราเอาแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ มาปิดบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาทำการส่องนะครับ เอามาทำการส่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับดังนั้นเราก็ต้องเลื่อนเพิ่มแสงสว่างเราเอาที่หัว10นะครับหัว10นี่จะชัดนะครับแล้วก็เห็นในเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือเราเลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังได้เลยนะครับแล้วก็มาปรับแสงนิดนึงแล้วก็ปรับความคมชัดนะครับ คมชัดนิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับนักศึกษาเอามาเลยนะครับมาแพลนได้เลยนะครับ มาดูได้เลยครับ